สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ที่ร้านชุดไทย นี่จะเดินเข้าวัด วันนี้เราอยู่ที่วัดอรุณนะครับ คนเยอะมากเลย ข้างในวัดครับ
ญาติโยมทั้งหลายตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา หรือคุณญาติคุณโยมท่านใดมีความสนใจ ที่
โอ้โหแดดร้อนมากเลยครับบรรยากาศข้างในวัด
จากคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ทางด้านหน้าโบสถ์น้อยวิหารน้อยริมน้ำใกล้ๆกันกับท่าเรือด่วนนี้ ที่ก็คอยรับสายทานศรัทธาคุณญาติคุณโยม
อันนี้ข้างบนนะครับเด้อ นี่ว่าเจ้าว่าเจ้า
ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ญาติโยมได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ ทั้งนั่งในองค์พระพุทธได้มาร่วมกระทงบุญถวายสังฆทานใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่จะใช้อำนวยความสะดวกแก่ ผู้บูชากันดูนะก็ติดต้นผ้าป่า แก้วนะ อนุโมทนา ไปไหนก็มาแทนร่วมกันบูชา ศาสนา สืบต่อไป
นี่มุมข้างบนนะครับ
จะดลบันดาลให้บุคคลผู้บูชาได้มีความสุขด้วยเถิย อย่างไรก็ดีท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเพื่อจะให้ท่านรู้จักชื่อรู้จักนามรู้จักความประสงค์ของเรา ก็มาบูชาเทวดา หากเคยติดที่สงฆ์แต่ประการใดในอดีตถึงปัจจุบันนะขอเอาแผ่นหินนี้ถวาย
ประเพณีวัฒนธรรม ตลอดจนการแสดงเสียงสีที่องค์พระพุทธปางก็จะมีไปจนถึงปีใหม่นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ประชา
คือสถานที่สวดมนต์ข้ามปี ที่วัดอรุณ
แดดร่ม ลมตก
หัวเจ้ากลับบ้านแล้ว <laughs> ไม่ไหว <laughs> หัวเจ้าฮ้อน <laughs> ต่อที่วัดภูเขาทองครับ เที่ยวทั้งวันเลยวันนี้
โย โย